เดี๋ยวขออนุญาตอีกหนึ่งช็อตนะครับ จะประกอบไปด้วยริ้วขบวนของเราแล้วก็เหล่าคลื่นสูงนะครับ และก็นักแสดงที่อยู่ในริ้วขบวนของเราด้วย นี่ โอ้โห เรียกว่า ทั้งลิงเขียวลิงแดงตอนนี้กำลัง entertain อยู่เลยนะฮะ เออ ซ้ายขวาเลยประกบซ้ายประกบขวาเลย นี่
น้องเกลเขาชอบเต้นนะคะเนี่ย
นั่นแหละโยกไป เออ มาแล้วเริ่มโยกแล้วเริ่มโยกแล้วโอ้ตอนนี้ตอนนี้เครื่องเริ่มติดแล้วครับ <laughs> น้องเกลเครื่องเริ่มติดแล้วบอกกล้องด้านหน้าได้เลยนะครับ ทุกท่านครับเรียกว่าวันนี้นะครับ